ครับ สวัสดีครับ แอดยิ้มกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 2 เนาะครับเนาะ วันที่ 2 ธันวาคม พ.ศ. 2566 ครับ แตกสนั่นหวั่นไหวครับ แตกคักแตกแน่ครับ บ่ถืกแต่เสาฮั้วครับ งวดนี้องค์ปู่ชีปะขาว พร้อมองค์ปู่ตา และก็แม่ครูหอมหวนพร้อมปู่ลีครับ ประทานโชคให้ลูกให้หลานทั่วโลกทั่วประเทศเนาะครับเนาะ เข้า 3 ตัวบน 2 ตัวล่าง 3 ตัวบน 970 หรือว่า 097 2 ตัวล่าง 91 ครับ อ่ะ งวดนี้ปู่ประทานโชคให้คักให้แน่ครับ บ่ถืกตั้งแต่เสาฮั้วเนาะครับเนาะ 6 ล้านแตกครับพี่น้อง 6 ล้านแตก แต่แม่ครูหอมหวนผู้เดียวกะ 5 ล้านครับผม อ่ะ ลูกศิษย์ลูกหาบ่ว่าจะเป็นแอดยิ้ม แอดแตงโม แล้วก็นาคน้อย เอาขาเฮียน หรือว่าพ่อกบเนาะครับเนาะ พร้อมกับเจวันกับเสี่ยเอกร่วมกันแล้วครับ ก็อยู่ในหอ ภายในหอก็ประมาณ 6 ล้านครับ 6 ล้านกว่าๆ เด้อครับเด้อ ครับ อ่ะ ก็พร้อมกับ FC ทั่วโลกทั่วประเทศครับ งวดนี้ได้โชคได้หมานนำกันครับ อ่ะ สำหรับ FC เนาะครับเนาะ สิมาสักการะกราบไหว้ปู่ได้โชคได้หมานแล้วครับ เก็บดอกไม้มาพร้อมเด้อครับเด้อ ครับ ผู้ใดมีดอกพุด ครับ ก็เก็บมานำครับ เพราะว่าอยู่ทางหอ อยู่ทางหอปู่ชีปะขาว หอปู่ตาเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ดอกไม้ขาดเด้อครับเด้อ FC ท่านใดครับ สิมาก็เอาเก็บดอกไม้มานำครับผม ก็จะเป็นการดีเลยครับ อ่ะ ครับ ก็ขอโชคๆ หมานๆ นำกันทุกผู้ทุกคนเด้อ
ค่ะ รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 092 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวหนึ่งครั้ง จำนวน 10,000 รางวัล ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ
ขายเหียน จับไว้เด้อ ขายเหียน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
ครับ มารางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับเนาะ ครับผม เมื่อกี้นี่ 092 092
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1 และหลักที่ 6 ออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว ผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนภาค
เด้อปู่เด้ อ
ได้
ตั้งใจอธิษฐานซอยกันเด้อ FC ครับ
ประชาชน ประธานหอการค้าจังหวัดนครราชสีมา
เลขท้ายสองตัวได้ก็ให้เขาก่อนล่ะไปเนาะ
นายสุทธิรักษ์
ได้
เอา
พันธ์สาย
ภูมิใจนำ
ห้องทองก่อนเด้อปู่เด้อ
เชื้อ ที่ยืนประจำหลักสิบนะคะเป็นผู้แทนสื่อมวลชน
มันค่อยบ่
49 17 เนาะ
ประธานผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เออ
บ่ 19กับ 17
ไทยรัฐทีวีกลุ่มเขาใหญ่ภาคอีสานตอนล่างนายวีรพงษ์เหรียญ
บ่ 17 ก็97
19 17 97
ประเสริฐค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
10
สาธุสาธุครับ
เดี๋ยวเรา10มาก่อน 4โคโลสิว่า
10 19 17 97 98สาธุสาธุครับ
มันรู้แล้วเห็นไหมเขารู้แล้ว
คือเสี่ยวแท้เนาะ
เขารู้แล้ว
สัญญาณมันมาช้า
อ๋อครับผม
18
มาลุ้นกันครับพี่น้อง ขอ10 เด้อ
เที่ยวแล้ววัน ออกแล้ววันนี้เขาบ่รู้
รางวัลเลขท้าย2ตัว
เขาหูบ่ล่ะเออ
งวดวันที่1ธันวาคมพุทธศักราช2566 เลขที่ออก
ปู
หนึ่งอะไรหนึ่งอะไรปู ยัง
19 19แตกพี่น้อง19แตกแล้ว19แตกแล้วครับ19แตกแล้วเย้ ไปไหนไปไหนยิ้มหลังเส้นรถกี่วะ โอ้ยยิ้มเส้นรถไอ้ปูออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ขอหนึ่งเจ็ดไปปูขอหนึ่งเจ็ดไปโอ้ยสาธุสาธุ เฮ้ยยิ้มเส้นรถออกกี่เนี่ย โอ้ยสาธุปูสาธุ
โอ้ยลูกหลานได้หมดทุกคนเลย
จักคิดจังไดโอ้ยเส้นรถไอ้ปูก็นั่งเมานั่นว่า
โอ้ยลูกหลานได้หมดทุกคนเลยโอ้ย
อายะบาดเนี่ยอายะหมด
โอ้ยลูกหลานได้หมดเลย
สาธุสาธุ
19ฟันห้อง
หนึ่งเก้า
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ลูกหลานได้หมดเลยโอ้ยดีใจจัง
ลอตเตอรี่สร้างเขาตัวหนึ่งเก่าอายะ
แม่นเคยปูไว้ดีโอ้ย
ไปเก็บอายะ
โอ้ยเอามาดูแม่ครูอ่านงานเลยครับพี่น้อง
ว่าท่านตัวมาได้หนึ่งเก่าเขา
เอากันได้ตรวจนะครับนี่เด้อ
นี่ไป
โอ้
โอ้สาธุสาธุ
โอ้ดีใจครับแม่ครูครับนี่19นะครับเด้อ
เพราะว่าแม่คู่บวกกันแต่ที่แรก17 19
ครับ ครับ ประมาณ200กว่าใบครับนี่
หมายเลขคละกันนะคะเมื่อท่าน
ครับ 19ล้วนๆครับ
แล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออก
1991 โอ้ย
มันออก
รางวัล
สาธุ
เก่าเนื้อ
ประจำหลักให้ลูกบอล
ครับ
ได้
หมายเลขตกลง
ออก 19 แล้ว
แล้ว
รองรับ
91บ่
เก่าเนื้อ
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะ
ได้แล้วกองยาว
อะไรคือเก่า
ได้คือเก่าครับ
หมายเลขจากท่านประธานกรรมการออก
นี่91 ก็หลายไหมครู่1 2โอ้หลายหลาย
แล้วท่าน ไว้ในอุปกรณ์
อายะ
ครับ 91หลายครับ91หลาย
ออกรางวัล
เก้าว่าจะขึ้นมาก่อน
และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัล้
โอ ยสาธุเด้อปู่สาธุเด้อ
กุญแจเบอร์19แล้วว่าเอาไปสำรองเบอร์ 17มันหมุนบ่ได้
เอาดูหน่อยเรียกดู
บอกได้ละสองตัวบอกเลย
ในงวดวันที่
แม่
ครับแม่ครัวเต็มกำมือเลยครับ91ครับสะออน
สลากกินแบ่งรัฐบาล
ลูกศิษย์ลูกหาก็ได้กว่านะ
เตะหัว
ออกรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่ง
เปะคักบ่
อำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรี
ให้ผมต่อยอดแม้แต่มือแรกคุณแม่ใส่ยอดป่าปลา
ประชาชนที่อยู่ใน
ยอด 19บาท
รับชมการถ่ายทอดสดได้ทางสถานีโทรทัศน์ อมรินทร์ทีวีตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกา 20
ปู่ให้ต่อยอดเกี่ยวกับแผล
เอาได้ไรเออ
นาที
แม่ครัว
ของอันนั้นของ
ว่าอันนั้นเฮ็ดผ้าป่าไปเห็นบ่ปู่ไปทวงเงินอันที่ผมใส่ยอดเงินบาทแม่19เหรียญแม่19บาทแม่
www.go.or.th แอปพลิเคชันสำนักงานสลากกินแบ่ง
อ้าวลูกหลานเป็นไทยเบิดแล้วปู่เอ้ย
โซเชียล
เกี่ยวกับแผลต่อยอด 19
และ Line Today รวมทั้งรับฟังการถ่ายทอดเสียงทางสถานีวิทยุ
เอา
เพลงไหน
กระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ในระบบ FM ความถี่
มีแต่เท่านี้นี่ 19หลายก็
91 19
891 กิโลเฮิรตซ์
เก้าหนึ่ง
19โอ้มัน19
ตั้งแต่เวลา 14
โอ้ย
หลายก็
นาฬิกา 30 นาที
19 หลาย
เก้าหนึ่งเขาไปเบิดเอาใส่แล้ว
ค่ะ
เหลือแล้วนี่แม่นมันเบิดเลยที่ทำนั่น
แม่คนถือก็ดีใจแล้วล่ะ
โอ้ดีใจดีใจนะ
การสดให้ลงทะเบียน
FC ขอเสียงนะ
การรางวัลสลากงวดวันที่ 1 ธันวาคม
ครับ
เดี๋ยวถ้าห้องอีกรอบสอง
www.go.or.th
เอา 3ตัวบน2ตัวล่างเนาะพี่น้องเนาะ
แอปพลิเคชัน
FC
เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
โอ้ดีใจแล้วจะมาอุ่นท้องก่อน อุ่นท้องก่อน
ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธาน
19 91
มันเพราะมันกันนี่กัน
กรรมการ ซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสี
อันนี้ใจเราเด้
อ่ะโซ่นะ
มา นายสยามสิริมงคลนะคะ
เดี๋ยวโซ่ทีหลังเลย ป๊าดอ่ะ พูดพอ
จะทำการเสี่ยงลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมานะคะว่ากรรมการท่านใดจะเป็น
มาตัวเตี้ย
ครับ FC เป็นไงครับ
ลูกบอลหมายเลขค่ะ
FC อยู่ต่างประเทศเป็นไงเนาะสวกหมานบ่
ท่านประธานเสี่ยงขึ้นมาแล้วนะคะกรรมการท่านแรกได้แก่กรรมการหมายเลข2
ขอบคุณค่ะแอดว่าไปยังครับแอดยิ้มดีใจน้ำเลยครับเด้อ
ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
เยเย่ก็ได้
ที่เฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของ
การตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ 4 จังหวัดนครราชสีมา
ครับให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้มีโชคมีหมานกับตัวเลขของ
นางสาวอัญชิสารุ่งแสง
องค์ปู่ชีปะขาวความปู่ตาปูลี่
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
แล้วก็แม่คู่หอมหวนเฮาครับผม
เออฟังพ่อแอร์
เอาบ่
เขา19
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยแล้วขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประ
ปวดแล้วโอ้ยแต่เราบอกต่อยอดที่แรกนะ
เยอะแยะเลยนะ
จำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ
FC บ่ถูกดิ
แม่ครูนะครับ
คือว่าปูวานล่ะคันบ่ถือก็จักสิว่าจังได๋
แม่ครูนะครับ นี่เป็นตัวอย่างบางส่วนนะครับ
ได้หมายเลข 4 กรรมการออก
ตัวอย่างบางส่วนของแม่ครูนะครับ
นี่ตัวเต็งให้
รางวัลประจำหลักร้อยผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา
เป็นตัวอย่างบางส่วนนะครับ สาธุสาธุนะครับ
โอ้ยเอาแล้ว
พลตำรวจตรีณรงค์ฤทธิ์ดาบสุวรรณ
ขอบคุณปูหลาย
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อ
สาธุสาธุเด้อปู่เด้ อ
ๆบอกตั้งแต่บ่ทันมัน
ไปค่ะ
ความกับบุญบารมีของแม่ครัวความอ่ะ
มาวันแล้วถูกแล้ว
แต่พอเราคุ้มเสร็จรถแม่นความเล่าเถอะ
ครับ นะ
ประเภท
ก็ผมก็บ่รู้ว่าหยังเสียรถให้ปู่กันนะ
ก่อนหมู่ก็ได้ 19ครับเอ็น
ว่า
ออก
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลัก
นี่ตัวนี้เนี่ย
บุญเอา 17 เด้อปู่เด้อ
ร้อยนะคะ ขอเชิญท่านประธานกรรมการ
10
เครื่องรถแดงรถขาวเนาะ
เสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
คือรถตามกองนี้แหละ
017
ให้เข้าเจ้าค่ะ
เอา
ได้หมายเลข1 กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนผู้แทนสื่อมวลชน
บัดนี้ ให้ปราสาทสุดท้าย ยายให้ปราสาทสุดท้าย16กับ 19 สอง
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เนี่ย
ตัว
ไทยรัฐทีวีศูนย์เขาใหญ่ภาค 7 นะคะ
ปราสาทสุดท้ายมันบ่ครับศาสตร์สุดท้าย
นายวีรพงษ์เหลืองประเสริฐจะเป็น
888 รายงานตัวเด้อ
ไปค่ะ
รายงานตัวด่
ครับขอให้ FC สายบุญทั่วโลกทั่วประเทศเนาะครับเนาะให้ได้โชคได้หมาน
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ
งวดนี้นำกันครับผมเอาบนล่างครับ FC ปู่ตา
ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
ปู่ชีปะขาวแล้วก็ของแม่ครู่หอมหวนครับให้ได้นำกันเด้อครับเด้อ
ได้หมายเลข 6 กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยผู้แทนภาคประชาชนประธานหอการค้าจังหวัดนครราชสีมานายสุทธิรักษ์พันธ์สายเชื้อจะเสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
โอ้ ขอความเป็นมาเป็นปู่มาลาบเด้อ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ
กันเรา
ก็บอกว่าเอา
กัน
ได้หมายเลข
819
5 กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบผู้แทนกระทรวงการ
819
941ว่าแต่
เจ้าซื้อได้อยู่ที่บ่กลับ
คลังคลังจังหวัดนครราชสี
94 94
ก็ตรงหมด
มา
19 94 19อยู่หั่น
นางสาวจารุพรตามกลางจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
นี่ล่ะ โอ้ยเป็นอยู่เนาะ เป็นจั่งซี้เนาะ
ก็บ่กล้าหลายคือกันแล้วก็ย้านกันเนาะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะ
เขาตังเนาะเจ้าเนาะ
เออ
ตัวนี้เด็กตัวนี้
และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ
เนาะ
ได้แก่กรรมการหมายเลข 3 กรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน
อ๋อปู่สงสัยคนมาเต็มเลยแน่
ครับ
ผู้แทนกรมการ
นี่ล่ะปู่เราก็
ดิ
ปกครองกระทรวง
ยังบอกว่าเราบ่
ครับ
มหาดไทย
เห็นหน่อยหน้าเด้อ
ในอำเภอเมืองนครราชสีมานายบัลลังก์ไวย
หอ
ปู่เฮาบ่เฮ็ดขี้ร้ายแล้วครับต้องบนล่างนี่มีงานไงครับปู่บ่ให้ลูกหลานขายหน้าขายตาเด้
สิริจะเป็นผู้ยกคันยก ลูกบอลหมายเลขตกลงที่รองรับเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
โอ้ย
ครับ
คิดว่าจะมาง่ายแท้
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันเรียบร้อยแล้วนะคะ
เนาะ แล้วคือบอกแม่นอนเนาะ
โอ้ย
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง 6ท่าน
ผมว่าแล้วแม่ครู
แม่ครู่อะไร 19 แทน
เสี่ยงลูกบอลครบแล้ว
แม่ครู คันเราก็เอ่ยถึงพ่อสาธิตทองจันทร์นั่นคือ19 แล้วมาโลดว่าเลขโชคเลขหมานเรา
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
ไหมบอกว่าให้เก็บไว้ทำต้นใหญ่ๆมา
จะแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ
ให้ 19
19
ห้องต่อบัด มันเรียกห้อง17
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้ว
97 แล้วเนาะบัดนี้สิ 97 ได้ไหม
ลูกหลานขอบนล่างเด้อปู่เด้อปู่ชีพขาวปู่ตาปู่พุ่ม
รางวัลที่ 1งวดวันที่1 ธันวาคม
ปู่บุญมีเอ้ยซอยลูกซอยหลานให้ได้โชคได้หมานเพราะว่าบุญใหญ่อยู่ทางหน้าเด้อปู่
พุทธศักราช
เพิ่นก็ให้
เด้อ
2566 เลขที่ออก
สร้างแล้ว 2
ปู่ให้ 19
5
251คนห้องแล้วพุ่น
9ไหม
251
9
0
097
ตามบนตามล่าง แตกแตกสองแตกแตก
9 7 9 7 9 7 9 7 9 7
แตกแตกแตก มาแล้วเฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยบนล่าง โอ้ โอ้ยโอ้
บนล่างบนล่างจริงๆบนล่างจริงๆ
โอ้ หมดแล้วหมดแล้ว
เออ
สามตัวแตกโอ้ โอ้
ตัวไหนตัวไหน สามตัวยัง
097ครับสวัสดีครับ แอดยิ้มกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกท่านครับ FC ปูชีพขาวครับ FC ปูตาเนาะครับเนาะ ครับออกคักออกแน่ให้ลูกหลานให้คักให้แน่เถือกเต็มว่าพี่น้อง ครับ ได้แขนบ่3ตัวบน2ตัวล่าง097เนาะครับเนาะ097 3ตัวบน ปวดโทษเนี่ย ครับ2ตัวล่างก็คือ91ครับ โอ้เป็นไงพี่น้องเป็นไง ครับ แอดยิ้มก็ดีใจนะครับเนาะโทที่ตัวเลของค์ปู่ชีพขาวปู่ตาแล้วก็แม่คู่หอมหวนครับไอแม่คู่หอมหวนเพิ่นก็เป็น ร่างทรงผู้ใจบุญนะครับครับที่ พาลูกศิษย์ลูกหาครับได้เฮ็ดได้สร้างหลายวัดหลายว่าครับผมวัดหลักๆก็คืออยู่วัด ปูเทท่องหรือว่าวัด สาสนุบลวรารามครับผม ครับ ครับอันนี้นะครับเนาะเป็นตัวเลขที่แม่คู่ครับหอมหวนฟันทุ่งโค้งสุดท้ายให้ครับก็มีครับนี่นะครับเด้อ19 97เนาะครับเนาะครับ19กับ97ครับผม ครับ โอ้ ดีใจน้ำแตงโมครับ แล้วก็เข้าเต็มๆเนาะครับเนาะ ปูให้พ่อหำมัดจำภาพยนตร์หรือว่าหนังครับ970นี่ครับปูท่วงอยู่ในมื้อเช้านี่970ของพ่อหำ
ค่ะ
ครับผมครับก็มี17 97แล้วก็10นะครับเนาะที่นี่นะครับเด้อที่เน้นๆเลยนะครับที่แอดยิมวงไว้ให้ครับแอดยิมวงไว้ให้ นะครับ นี่ครับแอดก็บอกว่า FC ท่านใดเนาะครับจะตามยิ้มจะตามยิ้มก็คือ19 17 10 97บนล่างเคียงๆเนาะพี่น้องเนาะครับผมบนล่างสำหรับตัวกัน06 16 98 30 24ครับผมสำหรับตัวเน้นแอดยิ้มเขียนไปเห็นไหมครับมี19 17 10 97ครับ ครับ FC ท่านใดครับขันติดตามคลิปหรือฟังแอดยิ้มฟันธงโค้งสุดท้ายครับก็จะมีโชคมีหมานแล้วก็19ครับตั้งแต่ไอ้เมื่อแอดยิ้มเฮ็ดต้นผ้าป่า กับปูบอกแอดยิ้ม เสียบยอดต้นผ้าป่า19 บาท เสียบ19 บาทเด้อยิ้มเด้อเอาไว้สูงๆเด้อว่าซั่นว่า ครับผมกับแม่นอีหลีครับเมื่อวายมือเฮ็ดผ้าป่าไปเฮือมาถวายปู่ได้เนาะปู่ทวงเงินเหรียญ10แม่นบ่แตงโม ครับนั่นแหละครับ แสดงว่ายอดผ้าป่ามีความหมายครับผมFC สายบุญเป็นยังได้สวกหมานบ่ ไม่กล้าเล่นเยอะเหมือนเมื่อก่อนค่ะเอาไหมครับคอยสะสมผลไปเรื่อยๆนาคน้อยบ่ได้ซื้อน้ำหมูเกือบเป็นลมครับดีใจน้ำ FC หลาย ครับแอดยิมก็ขอแหกข้อแหงแล้วครับผม แมนอยู่จ้าบ่กล้าเล่นหลายครับผมก็ดีใจน้ำเฮาก็คอยสะสมไปเนาะครับเนาะหลังจากนี้หลังแต่ออกพรรษาไปครับเพราะว่าปู่เฮาก็สิประทานโชคให้ตลอดเด้อครับเด้อขอแต่ ครับ เฮ็ดบุญครับเฮ็ดบุญนี่ครับสร้างบุญเฮาสร้างด้วย ใจใสศรัทธาครับใจใสศรัทธาศรัทธาปู่ก็คือศรัทธาแม่ครูหอมหวนครับคันศรัทธาแต่ปู่บ่ศรัทธาร่างทรงครับก็มีค่าส่ำเก่าครับเฮาต้องศรัทธาปู่ศรัทธาร่างทรงเพราะว่าร่างทรงนี่ก็แทนเป็นตัวแทนขององค์ปู่ชีพขาวปู่ตาเนาะครับเนาะมันสิได้เฮาสมมาตรปรารถนาเฮาคิดอันใดมันก็สิสมหวังทุกประการหนึ่ง การอิจฉาอย่าให้มีครับอย่าไว้มีการอิจฉากันครับเห็นกันได้ต้องดีใจนำครับบ่แม่นว่าโอ้ผู้นั้นได้ทำนี้อิจฉาบ่ได้ครับบ่ได้อันนั้นคือปู่ตาปู่ชีพขาวสอนมาครับให้มีใจเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ต่อกันครับผมครับครับแม่ครัวผู้เดียวก็ประมาณ3 ล้านกว่าๆได้ครับเด้อครับมาร่วมลูกศิษย์ลูกหาอีกครับแอดยิ้มก็ได้พอสมควรอยู่แตงโมก็แตกเท่าไหร่แตงโมคร่าวๆด้วยครับ
หลายบ่หลายดอกของปากของคอที่บ่ได้ซื้อหลายจ้ะ
ครับแตงโมก็ได้7-8 หมื่นบ่
ค่ะ
ครับแตงโมก็ประมาณนั้นเนาะครับก็ถือว่าเป็นดีเป็นเงินบุญเป็นเงินเทวดาครับ <coughs> ครับถือว่าโชคดีเกวันก็ได้รายงานตัวมาครับจะได้หลายแสนบ่ ครับแอดยิมก็ได้พอสมควรอยู่เนาะครับเนาะคิดว่าได้หลายกว่างวดบางนี้กี่จักหน่อยอยู่ครับเพราะว่ามันเข้าบนเข้าล่าง สามตัวเขาได้เบิ่งอยู่ เลขรางวัลเลขท้าย3ตัวครับเข้าเต็มๆนะครับเด้อ1790ไม่แม่นให้หอยสังมือเศร้านี่ก็เท่าไหร่เนี่ยมือให้หอยสังมือเศร้านี่มึงนะครับเด้อ แอดยิมมึงก่อน แอดยิมก็ดีใจเต้นหน้าเต้นหลังเบ้าก็สิบอกแล้วครับมื้อนี้มันเข้าบนเข้าล่างครับแอดยิมขอเบ้าด่วนจักหน่อยแน่ครับตามที่จริงนี่เนาะครับ ผู้นอนซ่อมเบิ่งโยบ้านหูจักเด้คันยิ้มเอาว่างกล้องเร็วๆนี่แม่นเลขบ่เข้าว่าซั่นว่าครับงวดนี้นะครับเข้าเต็มๆครับผมได้3ตัว5 บาทอ้าวดีใจน้ำเด้อครับเด้อเฮาคอยเป็นคอยไปคุณสมศรีครับ FC ของแอดไอนะครับเนาะดีใจน้ำครับให้โชคให้หมานเด้อครับเด้อครับวันที่9มีแข่งก็นั่นอีกผู้ใดมาครับผู้แห่งที่ให้ครับแต่งวดนี้เขาบนเขาล่างแล้วครับแอดยิมก็สิเคลียร์พื้นสถานที่ไว้ให้นะครับเนาะมืองานวันที่9ครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกท่านครับโชคมันมันลำลำรวยๆน้ำกันทุกผู้ทุกคนเอาจนฮอดพุ่นละครับเขาพรรษาอีกคุณเฮาครับครับขอแต่มีใจใส่ศรัทธาเฮาสิเฮ็ดสิสร้างเฮาก็เฮ็ดด้วยใจครับแม่นเฮ็ดไปแล้วจม จมมันก็บ่ได้ครับแอดยิมบ่อยากให้เฮ็ดจังซั่นเฮากินมาทานมาแม่ครูเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหยังก็อย่าเพิ่นเพราะว่าเป็นบุญบารมีของเพิ่นครับผมครับก็ขอให้โชคๆมันๆนำกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ครับ สำหรับคลิปนี้แอดยิ้มกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ